ตอนนี้เขาก็ มะลิ เราทำอะไรกับดอกไม้อ่ะ ฮะ เอาอะไรมาเสร็จ <laughs> เอายังมาเสร็จดอกไม้นะ โอ้อย่างนี้ต้องส่งกลับลาวเลยดีไหมเนี่ย ลังลงมาจากรถไฟลืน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 รถไฟฟ้าเนาะ สถานีสถานีนี้คือสถานีเอ่อสยามพารากอน สวัสดีครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะลุงป้าน้าอา คลิปนี้เขาก็สิมาต่อด้วยคือว่าพาน้องไปเที่ยว จตุจักรเนาะนั่งรถไฟไปคือเก่า จะพาน้องไปเที่ยวงาน วันแม่เนาะวันนี้เป็นวันที่สิบสองสิงหาครับ เดี๋ยวพาน้องไปสวัสดี วันนี้มารีจะไปเที่ยวที่ไหนนะจตุจักรใช่ไหม
ไปเที่ยวจตุจักร
อ๋อเดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องไปเที่ยวสวนจตุจักรครับ ไป พาน้องไปเที่ยวงาน วันแม่ ฝากอะไรกับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์
ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวชัยคนโก้เด้อ
โอเคครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวให้พี่น้องไปเที่ยวน้ำกันเลยเนาะไปเที่ยวกับน้องเลยเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สถานีรถไฟ สยามพารากอนครับ สยามพารากอน ว่า ต่อจากคลิปนั้นเนาะที่พาน้องมาเที่ยวครับ อยากจะพาน้องไปต่อที่สวนจตุจักรไปเที่ยวงาน ที่จตุจักร เนาะ น้องไม่ได้เคยมาเที่ยวแบบนี้เนาะมากันรู้สึกว่าแบบ <laughs> ไงแหละ ประเทศไทยเจริญมากพี่น้องเอ้ยพี่น้องทั้งสปปลาวเฮาเบิ่งเอาเด้อ นี่คือประเทศไทยครับผม เจริญรถไฟฟ้าวิ่งแป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวไทยให้พี่น้องดูก่อนคน คนลายอีหลี ดูเนาะ ลังลงมาจากรถไฟลืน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 รถไฟฟ้าเนาะ สถานีสถานีนี้คือสถานีเอ่อสยามพารากอนครับ มีเบิร์ดกว่าจักไทยต่างชาติเนาะ มารอขึ้น ต่อรถจากสยามไปสถานีอื่น ครับ เนี่ยซ้ายนี้จะไป จะไปจตุจักรครับเดี๋ยวเราจะพาน้องไปเลยครับ ไปโอเคไปขึ้นรถไปเลย คนแน่นมากพี่น้องเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด วันหยุดเนาะ คนอาจจะเยอะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่จตุจักรครับผม
ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
ตอนนี้เราก็นั่ง รถไฟมาลงจตุจักรเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง โดยสาร ลงจาก สถานี สยามเนาะต่อมาเนี่ยจตุจักร ฝั่งมันจะเป็นสวนจตุจักร เราจะพาน้องเข้าไป เที่ยวในสวน ประเทศไทยเจริญครับพี่น้องเลย บ่แพ้ชาติใดในอาเซียนเลย รถไฟออกแล้ว ถ่ายป้ายให้พี่น้องได้เบิ่งก็นี่คือป้ายจตุจักรว่าซ่าน ต่างชาติก็หลาย คนหลายหลายพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศ แถว สถานีรถไฟจตุจักรหรือว่าหมอชิตให้พี่น้องเบิ่งก่อน ต่างชาติหลายหลาย แขก แขกไทยจีนฝรั่งเต็มนะครับ เราจะลงไปข้างล่าง ข้างล่างที่เป็นสวน ตรงนั้นมันเป็นสถรถไฟใต้ดินหมดนะ อันนี้อยู่ข้างสวนจตุจักรพี่น้อง เนี่ยมีแต่ฝรั่ง เขาก็บ่ฮู้คือกันว่าเขาสิพากันไปไส เอาลองย่างไปตามเขาลองเบิ่ง ว่า ยินข่าวว่าในสวนจตุจักรมีงานผมก็เลยพาไอ้น้องเข้ามาเที่ยวดูเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งนำกันว่า สิมีหรือบ่มีเนาะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด หมอชิตก็ใกล้ๆนั่งวินไปหกสิบบาทจะถึงหมอชิตเนาะขนส่งขนส่งหมอชิต เขาขายหยังกัน อุ้ย กระเป๋าพี่น้อง กระเป๋าสร้าง พี่น้องสวนจตุจักรคนหลายอีหลีเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดแล้วก็มีงานด้วย เราก็เลยพาน้องเข้ามาเที่ยว ดู ของดูบรรยากาศ รอบๆข้างในจะเป็นที่ไอ้ขายของ ข้างในตลาดนัดจตุจักรเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเข้าไปข้างใน ของมีแต่ราคาถูกๆกันละสิบบาทเก้าบาท พี่น้องเบิ่งเด้อ สวนจตุจักร ผลหมากรากไม้มีเบิด บ่จักจีนบ่จักต่าง ฝรั่ง มีทั่วหมด เนี่ยพี่น้อง ตลาดนัดจตุจักรเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเข้าไปข้างในเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเลาะข้างนอกซะก่อน เฮ้ ตอนนี้เราก็ มานั่งอยู่ในสวนจตุจักรพี่น้อง พาน้องมากินส้มตำขนมจีนซะก่อน เดี๋ยวจังทีพาน้องไปเลี้ยงปลา <laughs> ตอนนี้สันก่อน ตอนนี้สันเพนก่อน มาเด้อพี่น้องกินนำกันส้มตำ หรือว่าตำบักหุ่ง ตำปลาแล้วก็ขนมจีน พักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงปลาต่อเนาะไปให้อาหารปลาแล้วก็สิพาพี่น้องเข้าไปอยู่ในตลาดจตุจักร อันนี้ก็แม่นคือกันนี่พี่น้องทั้งบ้าน <laughs> พี่น้องทั้งอันบ้านเฮาพุ่นแหละเนาะทั้งสปปลาว ก็เพิ่นก็มาเที่ยวมาพาลูกเพิ่นมาเล่นพู้น หนูน้อยเพิ่น สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะครับ สวัสดีค่ะ บรรยากาศประมาณสามโมงสี่โมงแลงพี่น้องครับ อยู่ในสวนจตุจักร ตอนนี้เฮาสิพาน้องไป เลี้ยงปลา อยู่ในสวนแห่งนี้เนาะมันสิมีเป็นสระสระน้ำ มื้อนี้เป็นวันหยุด คนหลาย นั่งเป็นจุดเป็นจุดเพราะว่าอากาศมันอากาศมันร้อน
เดี๋ยวเขาจะเที่ยว
ลิ ไปเลี้ยงปลาเหรอ
อืมจะกลับบ้าน
บรรยากาศ ที่สวนจตุจักร คนหลายพี่น้อง บ่จักจีนบ่จักฝรั่งบ่จัก พี่น้อง ที่ใช้แรงงานอยู่ประเทศไทยเนาะ มีทั้ง เขมรพม่าลาวเต็มอยู่แถวสวน เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเป็น วันที่สิบสองสิงหาวันแม่เนาะ เดี๋ยวสิพาน้องมา ให้อาหารปลา
ขายางไปเด็กอมรเลยเลยดอก
เออผืนใหญ่ๆเนาะอ๋อ มันหนอก
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาน้องไปปล่อยเอ้ยไป ให้อาหารปลา เอาให้เลย ลิ
ไหน
พี่น้องเบิ่งดูปลาดอนนะ <laughs> ลิ ใช่ปลาดอนไหมนะ ใช่ไหม เฮ้ย อยู่ที่บ้านบ่มีเด้อพี่น้องแบบนี้ อู้มีแต่ตัวใหญ่ๆ มะลิ ระวังมันงับขาเด้อ
มันเงาค่ะ
<laughs> ระวังมันงับขาเด้อ ปลายังอันนั้นน่ะตัวขาวๆน่ะ
มาโดด
ปลาดอนบ่ พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆอุ้ยปลายังอันนี้ ปลาสวาย อืม ตัวใหญ่คัก ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน บรรยากาศ รอบเย็นๆหลังจากที่ว่าฝนมันหยุดนะครับที่สวนจตุจักรนะครับ คนก็เริ่มแห่กันเข้ามาคือเก่าเพราะว่าตอนนั้นฝนมันตกเลยก็ ไอ้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในสวนนี่ก็เลยพากันวิ่งหลบฝนก่อนเนาะ พอฝนมันเริ่มหยุดตกแล้วก็กลับเข้ามาพี่น้องบรรยากาศรอบแลง อยู่ในสถานที่นี่ก็ถือว่าสวยงามเนาะอันนี้จะเป็นสระน้ำเนาะที่ว่ามีป่ามีหยังอยู่ ที่นักท่องเที่ยวให้อาหาร เดี๋ยวผมจะ สาดกล้องไปให้ พี่น้องได้ดูกันเนาะ โอ้นะ น่ามาเที่ยวพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เคยมาก็ลองมาเบิ่งเด้อ บรรยากาศดีดีรอบแลง ครับ
ไปนี่ไปไปคือสะพานถูไปยัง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 
ครับ อืม
นี่จ้า เราก็จะมาเบิ่งลงไปเนอกพี่น้องอันนี้ก็จะพามามาเบิ่ง
<laughs> น้องก็ ระวังระวังมีหนอนเด้อ <laughs> มีหนอนในต้นดอกไม้เด้อหนอนผีเสื้อเด้อ น้องมาเที่ยวอยู่ไทยก็จนบ่อยากกลับบ้าน เพราะว่ามันม่วนอีหลีพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศไทย ขนาดผมมาอยู่นี่ผมเมื่อบ้านกับเมื่อแป๊บเดียว ผมก็ยังอยากอยากมาเลยเนาะพี่น้องมันคือมันมันอยู่บ่ได้เพราะว่าเฮามาอยู่เฮามาอยู่ไทยหลายปีแล้วเอาง่ายๆซะคือว่าติดแล้วหั้นนะพอเฮากลับเมื่อบ้านแบบชั่วครั้งชั่วคราวนี่ก็โอ้ย อยู่บ่ได้ผู้คนก็เริ่มแห่กันเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องรอบแรกแห่งคนมาหลายเด้หนักนะมื้อนี้วันหยุดแน่นะวันที่สิบสองสิงหาเป็นวันแม่แห่งชาติเนาะวันแม่นะครับทำอะไรกับดอกไม้อ่ะฮะเอาอะไรมาเซ็ต <laughs> เอายังมาเซ็ตดอกไม้นะโอ้อย่างนี้ต้องส่งกลับลาวเลยดีไหมเนี่ยฮะ
ค่ะส่งมาแล้ว
จะส่งแล้ว
ถ้าอยากมันเปื่อน
โอ้โหตายพี่น้องฝนมันตกลงมาแล้วมันเริ่มแห้งแล้วปัจจุบันน้องว่าแต่ว่าเอากระดาษเช็ดชู่มาเช็ดดอกไม้ทุกดอก <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยเหรอฮะ
อย่ามันเปื่อน
โอ้ยมันจะเปื้อนได้ไงอืมเอาเช็ดเข้าไประวังนอนผีเสื้อเด้อปฏิทีเนโจได้ปฏิวะอันนี้เป็นสวนดอกไม้อยู่ในไอ้อันนี้เนาะทางสระน้ำเดี๋ยวผมสิไปถ่ายใกล้ๆกับสระน้ำเนาะแล้วก็ไอ้นักสาดกล้องไปทางฝั่งตรงข้ามเนาะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาศาลาไว้นั่งเนาะครับมันน่ามาเที่ยวจริงๆพี่น้อง ที่ก็สงบร่มเย็นด้วย ยิ่งดีบรรยากาศรอบเย็นๆประมาณสี่โมงห้าโมงเนาะเลิกงานพอดีพี่น้องเบิ่งดูต้นมะพร้าวนะมันยังเหลือกิ่วๆอยู่ผมว่ามันน่าสิหักได้แล้วนั่นคลิปนี้ก็เฮาได้พาน้องมะลิมาเที่ยวสถานที่หลายอย่างเนาะมาสวนจตุจักรเมื่อกี้นี่ก็ฝนตกลงมาพากันเข้าไปไอ้ส้นส้นอยู่ในโฮม <laughs> พอหลังจากที่ว่าฝนตกแล้วก็มีคนออกไม่หลังจากที่ว่าหยุดตกแล้วก็มีคนออกมาอีก <laughs> เที่ยวคือเก่าเพราะว่าเพิ่งจะหยุดตกไปเมื่อกี้เนาะพี่น้องยังเปียกๆเนี่ยตั้งเข้ามาอีกแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้แหละพี่น้องเพราะว่าก็อย่างหน่อยก็น้องก็ได้มาเที่ยวอยู่ในประเทศไทยก็หลายสถานที่เนาะที่ว่าสำคัญแล้วก็ของนักท่องเที่ยวเข้าไปเพราะว่าที่เป็นไทยหรือว่าต่างชาติเป็นจีนฝรั่งแบบนี้เนาะอ่า ให้น้องมาลีบอกพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูอยู่ทางไทยแล้วก็สปปลาวว่าได้ได้มาเที่ยว ม่วนอยู่บ่
ม่วน
อยากกลับอยู่ว่าประเทศลาว
บ่อยากกลับ
<laughs> น้องก็อยากกลับประเทศลาวพี่น้อง ว่าอยากอยากเที่ยวต่อแต่กลับบ่ได้ต้องไปเรียนหนังสือซะก่อน คลิปนี้ก็สิส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องช่องของบ่าวชัยคนโก้เด้อ ไป ไปแล้วพี่น้อง